สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำความรู้จักกับต้นนี้ค่ะ เป็นต้นคล้าที่แม่ปูเพิ่งซื้อมานะคะ ทุกคนเป็นต้นสุดท้ายของร้านนะคะ ราคาขายของที่ร้านตั้งราคาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ด้วยความที่เขาเหลือต้นเดียวนะคะ แล้วเขาก็ง่อยมาค่ะทุกคน ง่อยมาหมายความว่า คล้านกยูงนะคะ เขาจะชอบที่แดดรำไรที่ร่มใต้ต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแม่ค้าก็เอาไปตั้งไว้หน้าร้าน ซึ่งแดดแรงนะคะ ก็เลยทำให้ใบของคล้าไหม้แล้วก็ไม่สวยนะคะ ก็ แม่ค้าเอามาเก็บไว้ในร้านจนเพิ่งฟื้นนะคะ เพิ่งฟื้นแล้วใบเขาก็จะแบบ โดเดนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะมาทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนกระถางเนาะ เรามาทำความรู้จักกับต้นคล้าก่อนนะคะ ต้นคล้านกยูงนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าใครปลูกนะคะ จะทำให้มีคนในบ้านมีความสุขนะคะ คุ้มครอง มีความเชื่อ มีความคุ้มครอง ความสุขให้คนในบ้านมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ความเชื่อเนาะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ และที่ต่างประเทศนะคะ เขาก็มีเอ่อ มีชื่อเรียกว่าเป็นเป็นพืชอธิษฐานนะคะ ทุกคน เวลากลางคืนเนี่ย ใบเขาจะหุบลงนะคะ พอเช้าก็หุบลง หุบลงแบบนี้เหมือนกับเราแบบอธิษฐานพนมมือไหว้อะไรประมาณนี้นะคะนะ เดี๋ยวเรามา ปลูก ต้นหางนกยูงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยว ดินที่แม่ปูนะคะ เตรียมไว้ก็จะเป็นดิน ดินปลูกทั่วไปนะคะ ผสม มะพร้าวสับไว้แล้วนะคะทุกคน แล้วแม่ปูก็จะใส่ออสโมโคสไปด้วยนะคะ แล้วเรามาดูต้นคล้าของเรานะคะ คล้า อู้ รากเยอะมากเลยค่ะทุกคน ลักษณะของต้นคล้านะคะ เขาจะมีเง่าอยู่ใต้ต้นนะคะ ก็ลักษณะใบของเขาเนาะ ก็จะเป็นใบรีแหลม ตรงปลายนะคะ แล้วก็ ลัก เอ่อ ใบสีออก ดำๆนะคะ แล้วก็มี มีรอย มีลายนะคะ เป็นสีออกสีม่วง ม่วงชมพูนะคะ นี่นะคะ ลักษณะ เดี๋ยวใบเก่าๆของเขานะคะ แม่ปุ๊ค่อยตัด ออกตอน ตอนที่ใบ ใหม่ๆออกมาเยอะก่อนนะคะ ค่อยริดใบออกนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้นไม้นะคะ เขาชอบแดดรำไร แล้วก็ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ เราควรรดน้ำเขาแค่วันละครั้งนะคะทุกคน แล้วก็เก็บเขาไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าที่แดดรำไรนะคะ เราก็จะได้ไปคล้าที่สวยงามนะคะ อย่าลืมห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามเอาใบ เอ่อ เอาต้นคล้านะคะ คล้านกยูงของเรานะคะ ไปวางตากแดดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นคล้า ใบไหม้แล้วก็ขี้เหร่ไปเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปนี้แม่ปูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ